ครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง คือผมจะ ชี้แนะหรือนำเสนออันใดที่คิดว่ามันดีผมก็จะมาลงคลิปเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ ผมก็บ่ได้ เลี้ยงมาโดนครับเพิ่งเลี้ยงมาได้ประมาณ สองสาม เดือนเดี๋ยวนี้ผมก็ มีไว้แค่ ห้ากรงกรงละประมาณขีดเพราะว่าผมคันเอาไว้หลายกว่านี้ก็ คงจะลำบากกับอาหาร อันนี้ก็เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับนี่เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ไข่กรงละขีดละขีดมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงตั๊กแตนเบิ่งคือแชร์สู่กันฟังเดี๋ยวผมจะลูดเข้าไปเบิ่ง อ่านี่ครับที่หม่องผมจะนำเสนอ พี่น้องคงจะแปลกว่าเป็นหยังคือจังจงไว้จังซี่อันนี้คือทรายหรือเขาเตรียมไว้ให้ น้องๆตั๊กแตนพวกตั๊กแตนให้มาวางไข่ครับเพราะว่าคงจะถึงอายุในการวางไข่แล้ว เพราะว่า นี่ครับหม่องผมจุด หม่องผมจะนำเสนอมื้อนี้ว่าเป็นหยังจังจังเอาไว้จังซี่ ก็คือเพื่อสะดวกครับ เพราะว่าอันนี้เป็นลิ้นกั้นทรายไว้ซื่อๆครับเราสามารถยกออกได้เพราะว่าเวลาเราขุดไข่ เมื่อเวลาเราขุดไข่ถึงเวลาเราสิขุดไข่ให้เราดึงตัวนี้ขึ้นเลยครับนี่ดึงไม้ตัวนี้ยาวประมาณสามสิบเซนครับดึงไม้ตัวนี้ออกพอดึงออกเราก็ใช้วิธีขุดไข่ไปเรื่อยๆขุดมามุมนี้เลยครับเพราะว่าเราจะขุดมามุมนี้ขุดไปเรื่อยๆขุดจนทั่วเลยครับ ขุดจนทั่วเป็นหยังจังต้องมากั้นไว้นี่เพื่อให้สะดวกสบายครับเพราะว่าผมเคยเฮ็ดแรกๆผมเฮ็ดเต็มเบิดครับ บัดเวลา ไปขุดไข่เพราะว่ามันยกออกบ่ได้ครับเพราะว่ามันหนักเราจะใช้วิธีการขุดอยู่ในนี้ครับเพราะว่าคันเทเบิดอ่า เวลาตั๊กแตนไข่ทั่วทีบครับบางเที่ยก็ไข่อยู่น้ำเกียน้ำมุมคันเฮาใส่เต็มเบิดเฮาต้องมาใช้วิธีขุดไข่โดยการขุดลงไปบางเที่ยบางที่อาจถืกกับไข่ได้ครับเพราะว่าไข่อยู่ทั่วทีบบาดนี้อาจจะเฮ็ดให้เสียหายหรือโดนไข่ได้อาจจะแตกจะหักจะหยังมุนได้ ดังนั้นผมก็เลยมาคิดหาวิธี ผมก็เลยเฮ็ดได้แบบนี้ ผมต้องมาเว้นระยะไว้ เพื่อ เฮาโดยบ่ต้องเอาทรายออกไปใช้ทรายก็เฮาก็อยู่ในกรอบนี้คือเก่าเฮาถอดออกแล้วเฮาก็ขุดไข่มาไว้มุมนี้ขุดมาเรื่อยๆมันจะมีระยะ เว้นวรรคไว้ให้เฮาขุดขุดโดยทรายอยู่ในกรอบบ่ต้องยกออกยกเข้าพอเฮาอยู่ขุดแล้วเรียบร้อยเอาทรายเอาไข่ออกเบิดแล้วเรียบร้อย ให้เฮาก็เจียขึ้นมาไว้คือเก่าครับ ทรายเฮาก็เกลี่ยไว้ในกรอบคือเก่าเพราะว่าเฮาบ่ได้ยกออก บาดนี้หม้องนี้เฮาก็เฮ็ดไว้ลักษณะเก่าครับเฮาก็ขุดออกไป ขุดออกไปขุดออกไปแล้วเฮาก็ใช้ไม้กั้นนี่ใช้ลิ้นนี่กั้นไว้บ่ได้ตอกตะปูครับเพราะว่ากั้นไว้ซื่อๆมันก็อยู่แล้ว นั่นแล้วก็เอาทรายมาหนุนไว้หนุนไว้แล้วก็จะอยู่ แล้วก็จะประมาณนี้ครับนี่คือเป็นแนวทางเพื่อผมอยากชี้แนะและนำเสนอตามที่ผมเฮ็ดมาผมก็เคยเฮ็ดมาหลายอย่างหลายประสบ เทิงดีแน่บ่ดีแน่แต่ว่าตามที่ผมเฮ็ดมานี่ผมว่าแม่น อันลักษณะนี้แบบนี้หรือเฮ็ด นี่ง่ายอันนี้ก็เฮ็ดคือกันครับเพราะผมเฮ็ดแล้วก็ผมว่ามันโอเคผมก็จะเฮ็ดเบิดซุกงล่ะครับต่อไปก็คงจะเฮ็ด ไม้เฮาก็บ่สูงครับนี่ประมาณ ไม้ที่ตีกรอบนี่เพราะว่าข้อมือสองข้อมือมันไข่ตักตั๊กแตนจะขึ้นได้ครับเพราะว่ามันเป็นไม้คันเป็นภาชนะน่ะมันเกิดปัญหาครับนี่คันแบบจั่งซี้ตั๊กแตนขึ้นบ่ได้ครับเกิดปัญหาในการไข่คันลักษณะนี้คือไข่ดีครับ อันนี้ก็คือผมให้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในกลุ่ม พ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงตั๊กแตน อ่าเพื่อเป็นแนวทางผมก็คันผมคิดพ้ออิหยังคิดว่ามันดีผมก็จะลงให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวกลุ่มเลี้ยงตั๊กแตนเบิ่งเรื่อยๆ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอนำเสนอพ่อแม่พี่น้องเพียง ส่ำนี้โอเคครับขอบคุณครับ